สวัสดีนะครับ วันนี้มาพบกับผมในรายการ UFTTV นะครับ วันนี้เรามาเล่นแมปเกาะร้างกันนะครับ เป็นแบบ seed นะครับ มีอยู่สองเกาะนะครับ แต่แค่สองเกาะเท่านั้นนะครับ เว้ยภาพเป็นปกติจังเลย และเครื่องก็ค้างกันไปนะครับ โอ้ย รอก่อนแป๊บนึง โอเคนะครับ มาว้าว ว้าว สวยขึ้นเยอะเลย ต้นหญ้าสั่นไหวอ่ะ อู้เงาอ่ะ มีเงาฉันด้วย อือหือ ผมมี mod Smart Moving ด้วยนะครับ แต่ตรงนี้ข้อเสียมันคือมันเห็นขาวๆอะครับ ไม่สวยตรงนี้ครับ เอ๊ะไหนลองดู อาร์ แอล ดิ แต่แนะนำเป็น Light นะครับดีสุด ค้างกึกเลยนะครับ พอมาเอาอันนี้ อันนี้แหลกนะครับ มา อันนี้ไม่ไหวครับ ไม่ไหวครับ เราต้องเปลี่ยนเป็น Light นะครับ โอ้ ต้องลำต้อง Light นี่ก็ โอเค สวยสุดแล้วนะครับ ลื่นก็ลื่นนะครับ โอเค มาเริ่มกันเลยนะครับ เสียเวลานานแล้ว ส่วน การเอาชีวิตรอดแบบเซิร์ฟอันนั้นนะครับ ก็ยังทำอยู่นะครับ แต่เพื่อนเขาไม่ยอม on นะครับ ไม่ยอม on ฮามาชินะครับ อันนั้นไม่ใช่เซิร์ฟผมนะครับ เนี่ย ลงมาเพื่อตัดไม้ มันมีอยู่แค่สองเกาะเท่านั้นนะครับ ไม่มี OptiFine ให้ด้วยนะครับ รู้สึกว่าใช้ mod ภาพสวยแล้วมันโคตรลื่นเลยนะครับ โอ้ ต้นอ้อย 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 โอ้ได้ต้นอ้อยมาตั้งเยอะตั้งแยะนะครับ แป๊บนึงนะครับ เราต้อง อันนี้แล้วก็ เบอร์หนึ่งครับ เบอร์หนึ่ง อันนั้นเรื่องพัดลมนะครับ อย่าไปสนใจครับ โอ้ ได้มาแล้ว ซีดนะครับ ซีด ต้องซีดเยอะมากเลย อ๋อ รู้สึกเริ่มแหลกแล้ว เราจะไม่อยู่เกาะนี้กันนะครับ เกาะนี้ไม่ค่อยรุ่งเรืองนะครับ เราจะขโมยของจากเกาะนี้ไปเกาะนู้นนะครับ เกาะนี้มันเตี้ยไปนะครับ เกาะนู้นมันสวยกว่าเอ้ย พอมาใต้น้ำแล้วแบบภาพทุเรศมากเลย มียากูตาตูนา โอ้ ภาพห่วยมากนะครับ จะขึ้นบนท้องฟ้า โอ้ แต่ข้างบนสวยมากนะครับ เฮ้ย smart moving อยู่เนี่ย อ้าวกำเลยกำแล้วกำแล้ว smart moving อยู่นะครับ โอ้โหแบบเท่มากนะครับฟรีสไตล์ครับ ขุดขนาดอยู่น้ำบล็อกแค่ตื้อนิดเดียวมันจะยังอยู่ได้ เกาะนี้นี่แหละที่ฉันจะอยู่อ่ะมันอุดมสมบูรณ์อ่ะ มันมีอยู่แค่สองเกาะนะครับถ้าเกิดเล่นออนไลน์แยกเกาะกับเพื่อนเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวมันจะมาทำอะไรสักอย่างหนึ่งกับเรานะครับ มันผ่านกระบองเพชรน่ะ โอ้ รู้แล้วทำไมถึงแหลกแม่งมี smart moving นี่เองอ่ะ อืมให้ตายสิ ตัดไม้ต่อนะครับ เกาะนี้จะเริงรุ่งเรืองก่อนนะครับ เดี๋ยวมีซีดไว้ให้ด้านล่างนะครับ เงียบ โอ้ยไม่ไหวแล้ว ขอเป็นดิฟูดีกว่า แต่ว่ามันก็ shader เหมือนเดิมนะครับ แต่ภาพบักกว่านะครับ ถ้าแบบใส่หัวมันจะฟื้อๆอะไรสักอย่างเนี่ยนะครับ แล้วมันก็ค้างหนักด้วยนะครับ โอ้โห จะมาแล้วนะครับ นี่นะครับ ภาพมันอย่างนี้นะครับ ต้นไม้มันไม่ปลิวอ่ะ มันไม่สวยอ่ะ มันปลิวแต่หญ้านะครับ ไม่ต้นไม้ก็มีเยอะตั้งเยอะตั้งแยะอยู่แล้ว ปลูกเลย มันปลิวแต่ต้นหญ้า แม่สนุกดีอ่ะ เอาแบบปกตินั่นนะเนี่ยแหละครับ ดีแล้ว โอเคนะครับ กล่องคราฟเออตั้งนานยังไม่ทำกล่องคราฟมันยังเพิ่งจะมาค้าง เอ้ย มีทูมันนี่ด้วยเหรอ เออ แล้วเขาจะหาว่าเรากระเรียนไทยไหมเนี่ยโอ้โห ต้องโดนด่าแน่นอน แล้วก็ปิดเข้าไปนะครับ แบบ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  เยสซี เราจะมาป้องกันสิ่งของกันนะครับ โอ้ย แป๊บนึงนะครับ เย่ โอเคนะครับวางเข้าไปเลย แล้วก็ทำสติ๊กนะครับ เอาประมาณนี้แล้วกัน แล้วก็ได้ไม้มาตั้งยี่สิบอันน่ะ เราจะมาขุดหินกันก่อนนะครับ เราจะได้อยู่รอดไม่ได้นะครับ โอเค ช่วงนี้เปิดเทอมจะอัดคลิปไม่น้อยนะครับ ไอ้น้อยมากเลยนะครับ ตรงไหนดีอะ ตรงนี้ละกัน เฮ้ยไม่เอาดีกว่า เอาตรงนี้ โอเคนะครับ เอาตรงนี้เนี่ยแหละ อ่า เอามันใกล้ทรายไม่เป็นไรนะครับ เราอุ้ยได้หินละได้หินละ เย้เลือกดีอะที่มาขุดตรงเนี้ย อืม นี่ skin เท่ไหมล่ะครับ โอ้ skin เท่ใช่ไหมล่ะทำเอง ไอดีแท้ไอดีแท้นะครับ อย่างน้อยสัก สามสิบเอ็ดนะครับ อย่างน้อยนะครับ อย่างมากเท่าไหร่ไม่รู้เหมือนกันนะครับขี้เกียจดู เฮ้ยแป๊บนึงนะครับนี่ผมปรับเป็น โอ้ยเดี๋ยวคืนแรกเราขอโกโลสักหน่อยนะครับ <laughs> เหมือนเดิม โอ้เดี๋ยวมันจะได้มีแสงสว่างเพิ่มเข้ามาให้ด้วยนะครับ สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ด อัน สามสิบเอ็ด อัน ไง ไง อืม อืม อะไรวะ แป๊บนึงครับ แป๊บนึง แป๊บนึง โอ้ย แหลกนะครับ แหลก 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 โอเคครับ ดูจากคลิปเอาชีวิตรอดในคืนแรกมันแบบ แบบ <coughs> ให้เป็น มันแบบไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ ก็ อืม เอาไงดีอะ ไม่มีอะไรพูด อ่ะ อ่ะ เอาแค่นี้ เอาหินแค่นี้พอก่อนนะครับ เพื่อความสวยงามของโลกภายนอกอะ มี sapling บ้างไหม ฉันจะกินน่ะ โอ้ เจ๋งอ่ะ thank thank for watching ไม่ใช่นะครับ ยังไม่จบครับ ยังไม่จบ คลิปเรายังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะ ไม่งั้นเรา ไม่งั้นเขาจะ น่าเบื่อร้องไห้งอแงกลับบ้านไม่ใช่นะครับ มี sapling ตกอีกแค่อันเดียว โอ้โห น่าขำอ่ะ โอ้ย ยูฮู เรามาทำเตาเผากันเลยนะครับ เมื่อไหร่แล้วเมื่อไหร่มันไอ้นี่จะโตนะ เขาเรียก เราจะทำทางเดินจากที่นี่ไปสู่ที่นู่นด้วยนะครับ เพื่อความสวยงาม เราจะขยายเกาะ แล้วก็เราไม่ใช้ของของพันนี้แล้วนะครับ เราต้องใช้ของหินครับ อ่าฮะ โคตรแหลกเลยนะครับ แต่มันก็ไม่ค่อยแหลกเท่าไหร่นะครับ อืม โอเคนะครับ ตดเสร็จแล้วเราก็ไปกันต่อเลยนะครับ อันตดตั้งนาน แล้วก็เออ เออซีด อืม เราจะใช้ Texture Pack เอช ดี ดีไหมเนอะไม่เอาดีกว่าที่แบบนี้สวยกว่า เอ้ยพระอาทิตย์จะตกดินแล้วอ่ะเอาไงดี ก็เผาไม้ให้เป็นถ่านสิครับ ห้า ห้า ก็โอเค แล้วก็ต้องรอนะครับ โอ้ยเริ่มกระตุกแล้ว แล้วมันจะมืดแล้วท้องฟ้าอันสดใส ไม่นะ อีปรับเป็นแบบ easy นะครับ easy นะครับ โอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็ต้องจบกับการว่ายน้ำฟรีเอ้ย จบ คลิปเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบายกับโลกแสนสว่าง อันนี้เป็นการเอาชีวิตรอดแบบตัวอย่างนะครับ ไม่มีเป็น part part หนึ่ง part สอง part สามนะครับ เป็นแค่ตัวอย่างเท่านั้นนะครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายดวงอาทิตย์ด้วยนะครับ บ๊ายบาย